We're on a spaceship, finding opposites. Come and join the fun. The opposite's fun. The opposite's fun.
โอ้สวัสดีค่ะเด็กๆ
Hi, Gina.
Hi.
Hi, everyone.
ว่าแต่นี่เราอยู่ที่ไหนกันคะเนี่ยครูคารี่
Welcome to the Opposite Spacecraft, our planet adventure, where we'll explore amazing places.
โอ้โห เด็กๆ คะ ดาวดวงนี้นี่น่าสนใจจริงๆ ค่ะ มีเพลงเพราะๆ ด้วยอ่ะโหน่าอัศจรรย์ขนาดนี้พี่จีน่าตื่นเต้นมากๆ เลย
Look over there, everyone. There is a magical planet with two totally opposite places. One area is very noisy. The other area is very quiet.
มีสถานที่ที่มีระดับเสียงแตกต่างกันออกไปค่ะเด็กๆ บางสถานที่เนี่ยนะคะ มีเสียงดังมากๆเลยค่ะ แต่บางสถานที่นะ เงียบสงบแทบจะไม่มีเสียงเลยเด็กๆ แต่ว่าเรามาผจญภัยกันแบบนี้ แสดงว่าต้องมีอะไรสนุกๆรออยู่ใช่ไหมคะครูคารี่
As always, the purpose of the opposite spacecraft is to explore opposite words. Today, we will learn about sounds, quiet and noisy.
Oh, I love the opposite words. วันนี้เราจะได้เรียนรู้เรื่องคำตรงข้ามกันค่ะ
Are you ready, everyone?
พี่จีน่าพร้อมแล้วเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ
Let's go!
ไปกันเลย
There are amazing places on this planet of sounds. There are places that are super noisy and some places that are incredibly quiet.
โอ้ เด็กๆดูสิคะ พื้นที่นี้ของดาวเนี่ยเสียงดังมากๆเลยค่ะ แต่ว่าเด็กๆดูอีกด้านหนึ่งของดาวสิคะโอ้เงียบสงบค่ะ แทบจะไม่มีเสียงเลย
The noisy area, where everything is loud and exciting. Look, they have concerts with music that make you want to dance.
โห ฟังแล้วน่าสนุกมากๆเลยค่ะเด็กๆ ได้ยินเสียงจากคอนเสิร์ตแล้วพี่เจ้าอยากจะเต้นไปด้วยเลย
The quiet area. On this side, you can find places that are peaceful and calm. There's a library where you can read stories in peace.
โอ้ด้านที่เงียบสงบของดาวเนี่ยดูแล้วก็น่าผ่อนคลายดีเหมือนกันนะคะเนี่ย โดยคำว่าเสียงดังเราจะใช้คำว่า noisy ส่วนคำว่าเงียบเราจะใช้คำว่า quiet
Now, let's compare these two places. Look over there. That is a concert. And that is a library. Their noise levels are so different. Which one is noisier?
เอ๊ะเด็กๆช่วยพิจารณาดูหน่อยสิคะ ว่าสถานที่ไหนเสียงดังกว่ากันนะ
The concert is noisier than the library.
อ๋อ noisier คือเสียงดังกว่า งั้นคำว่าเงียบกว่าก็ต้องเป็น quieter นี่เอง
All right, now you've learned about noisy and quiet. So let's play a game together.
โอ้ครูคาลี่มีเกมมาให้เด็กๆเปรียบเทียบสถานที่ที่เงียบกว่าและก็ดังกว่าด้วยค่ะ เด็กๆดูให้ดีแล้วตอบให้ได้นะ
Which one is noisier? Amusement park or temple?
สถานที่ไหนเสียงดังกว่ากัน เด็กๆตอบได้ไหมคะ
Yes, the amusement park is noisier than the temple.
ใช่แล้วค่ะ สวนสนุกเสียงดังกว่าวัด ใช้ noisier นะคะ
Which one is quieter, art gallery or factory?
ทีนี้สถานที่ไหนเสียงเบากว่ากันคะ
Yes, the art gallery is quieter than the factory.
ใช่แล้ว หอศิลป์เสียงเบากว่าโรงงาน เสียงเบากว่าแบบนี้ก็ต้องใช้คำว่า quieter เด็กๆเก่งกันจังเลยค่ะ มาช่วยกันตอบอีกสักข้อนะคะ
Which one is noisier, stadium or spa?
สถานที่ไหนเสียงดังกว่ากันนะ เด็กๆช่วยพี่จีน่าตอบหน่อยนะคะ
Yes, the stadium is noisier than the spa.
ว้าว ใช่แล้วค่ะ สนามกีฬาเสียงดังกว่าสปา คำว่าเสียงดังกว่าก็ต้องใช้คำว่า noisier นั่นเอง
You did a great job!
โอ้โห ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ
Wow, we've learned so much about noisy and quiet today. Did you have fun?
Yes, it was so much fun. วันนี้เราได้เรียนรู้ the opposite words และได้เรียนรู้การเปรียบเทียบของสิ่งต่างๆ ซึ่งเด็กๆ เนี่ยสามารถนำคำศัพท์ที่เราเรียนรู้ในวันนี้ไปแต่งประโยคได้อีกมากมายเลยค่ะ รู้หนึ่งได้ถึง2คำ ต่อไปนี้การแต่งประโยคเปรียบเทียบในภาษาอังกฤษก็จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้วล่ะค่ะ ต้องขอบคุณครูคารี่จริงๆนะคะ
I'm glad you enjoyed it. Next time, let's explore more and learn new things.
อย่าลืมติดตามกันนะคะว่าครั้งหน้าครูคารี่กับพี่จีน่าเนี่ยจะพาเด็กๆไปรู้จักกับ the opposite words คำไหนอีก
The opposite words are all around.
The opposite words อยู่รอบตัวเราค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Bye!
Bye!